อ่าสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบแกะกล่องรีวิวของซิ่งกันนะครับ วันนี้ AKK Racing เรานะครับ จะมาแกะกล่องฝาสูบซิ่งตัวล่าสุดเลยนะครับ ตัวล่าสุดตัวนี้ดียังไง มันมีอะไรซิ่งกว่ารุ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ฝาวาล์วตัวนี้นะครับจะเป็นฝาวาล์ว CNC นะครับ ขนาดวาล์ว ไอ ดี ยี่สิบสาม มิลนะครับ ไอเสีย ยี่สิบ ยี่สิบ มิลนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นฝาสูบที่สามารถใส่รถ Exciter อาร์ สิบห้า และ M Slash ตรงรุ่นเลยนะครับก็ตัวนี้จะใส่ได้เลยนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ไอเสียที่คอท่อไอเสียเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่เป็นฝา spark นะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับ อาร์ สิบห้า Exciter และ M Slash ตรงรุ่นนะครับ ในชุดนะครับ เดี๋ยวเราแนะนำนะครับ ในชุดมีอะไรบ้าง มีฝาวาล์ว แล้วก็มีสลักนะครับ มีซีลก้านวาล์ว รีเทนเนอร์นะครับ เล็บวาล์วเรียบร้อยเลย แล้วก็มาพร้อมกับสปริงแต่งนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจับใส่ได้ค่อนข้างสะดวกสบายมากเลย แล้วก็มีกระเดื่องหนึ่งคู่นะครับ ไอ ดี ไอเสีย แล้วก็วาล์วสี่ตัว แล้วก็มีคอริดนะครับ คอริดนี้จะเป็นไซ Exciter นะครับ แล้วก็มี camshaft ให้อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับสำหรับฝาสูบตัวนี้ คราวนี้เรามาดูกันที่ไฮไลท์ของชุดนี้เลยนะครับ เราตัดอันอื่นออกไปก็เลย ก็ไฮไลท์ตัวแรกนะครับ ก็คือตัววาล์วนะครับ วาล์ว ไอ ดี เนี่ยใหญ่ถึง ยี่สิบสาม มิลนะครับ ซึ่งสเปคก่อนเนี่ยเราจะใช้อยู่แค่ สิบเก้า ยี่สิบสอง ใช่ไหม ตัวนี้ขยับมาเป็น ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นอีกนะครับ แน่นอนครับการใหญ่ขึ้นอากาศก็เข้าได้มากขึ้นก็แรงมากกว่านะครับ นะโอเค เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันเลยนะครับ เอาอื่นออก เอาอันอื่นออกก่อน โอเค ของไฮไลท์ของฝาตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำเบ้านะครับ เบ้าของเขาสังเกตก็จะนะครับทำเบ้ามาสวยงามมากนะครับ แล้วก็บ่าวาล์วนะครับ เป็นบ่าวาล์วแบบพิเศษนะครับ อ่า รถซิ่งสมัยนี้ก็จะใช้บ่าวาล์วประมาณนี้กันนะครับ สำหรับรถที่ซิ่งซิ่งแรงๆนะครับ อย่างเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีการทำ port นะครับ เป็น port แบบ CNC นะครับ นะครับ สังเกต port ไอ ดี นะครับ อันนี้เอาไปดู port ไอเสียกันบ้างนะครับ เป็นไง สวยงามมากนะครับ ฝานี้นะครับก็จะถูกทำด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี มานะเรื่อง port นะครับสำหรับไม่ต้องกังวลเลยนะว่าเปิด port มาแล้วจะ บางทีเปิดมือนะครับสำหรับลูกค้าเปิดมืออาจจะบอกว่าเดี๋ยววิ่งบ้างเดี๋ยวไม่วิ่งบ้างตัวนี้นะครับเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับใส่สิบคันก็จะได้ port ที่เหมือนกันทั้งสิบคันเลยนะครับ นะ สวยงามนะครับสามารถพร้อมที่จะใส่แล้วก็ซิ่งได้เลยนะครับจูนหัวฉีดจูนอะไรต่างๆนะครับก็จะพร้อมซิ่งได้เลย ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีรูเซ็นเซอร์ไอเสียนะครับ สำหรับใส่ Exciter เนี่ยก็มีรูเซ็นเซอร์ไอเสียมาตรงรุ่นเลยนะครับทำให้การ การใส่เนี่ยใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรละ นะครับ ก็สำหรับ ใครนะครับที่สนใจฝาสูบซิ่งตัวนี้นะครับตัวล่าสุดเลยเนี่ยมาพร้อมกับพอร์ต ซี เอ็น ซี เนี่ย ชุดเนี้ยที่เราดูกันไปทั้งทั้งชุดเลยนะครับมีฝา มีคอลีดนะครับ มีรีเทนเนอร์มีสปริงวาล์วนะครับ มีกระเดื่องนะครับแล้วก็มี cam เนี่ยครับ คือชุดเนี้ยเราบอกได้เลยว่า ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับไม่ถึงนะครับ อ่าเพราะว่า เวลาเราส่งทำพอร์ต ซี เอ็น ซี ในเมืองไทยเนี่ยผมว่าค่าทำก็น่าจะอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หก เจ็ดพัน แล้วแหละเฉพาะค่าทำพอร์ตนะครับไม่รวมฝา แต่เซตนี้นะครับเราให้ทั้งเซตนะครับ บอกได้เลย แพงกว่าค่าทำพอร์ตอยู่แค่ไม่กี่ใบเทาครับผมบอกได้เลยนะครับดังนั้นชุดเนี้ย คุ้มสุดเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการของอะไหล่มาตรฐานแล้วก็พร้อมซิ่งนะครับตัวนี้พร้อมซิ่งเลยทันทีเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำพอร์ตแบบพิเศษนะครับ ซี เอ็น ซี ไอ ทั้ง ไอ ดี และ ไอ เสีย การออกแบบเบ้าฝาสูบแล้วก็บ่าวาล์วนะครับที่เป็นบ่าวาล์วแบบซิ่งพิเศษเลย ดังนั้นใครสนใจก็ติดต่อร้าน AKK Racing มาได้เลยนะครับ เป็นอะไหล่ที่เป็น rare item เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับ ก็ ยังไงวันนี้เราก็มาแกะกล่องฝาสูบซิ่งตัวล่าสุดของเราเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อผ่านเพจบน Facebook AKK Racing เรามาได้เลยนะครับวันนี้เราก็ต้องสวัสดีครับ